ใส่พริกจ้า ว้าว ดูสิเพื่อนๆ แซ่บไหม ใส่พริกนะจ๊ะ ใส่น้ำตาล แล้วก็ผงอะไรเอ่ย ผงอะไรเอ่ย ผงนัว ใส่ ใส่ตามความแบบอร่อยนะคะ อยากอร่อยมากก็ใส่มาก ใส่อร่อยแล้วก็อร่อยนะคะ น้ำปลา อืม น้ำปลาค่ะ น้ำปลาแบบใส่เยอะ เดี๋ยวใส่ปลาร้า เราก็ใส่ปลาร้าค่ะ อืม นี่ใส่ไปเลย เพื่อนๆ ใส่ไปเลยค่ะ เสร็จแล้วก็คลุกสิคะ รออะไรใช่ไหม อืม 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 ไม่เปรี้ยวให้มันรู้ไปเนี่ย ไม่เปรี้ยวให้มันรู้ไป มะม่วงสีซีดขนาดนี้ อือหือ ไม่เปรี้ยวต้องบีบมะนาวใส่ปากแล้วค่ะทีเนี้ย บอกเลย บอกเลยนะจ๊ะ พี่น้อง เพื่อนๆจ๋า เพื่อนๆรู้ไหมเนี่ย เจนพูดไป เจนพากไป น้ำลายเจนก็ออกมาทางข้างปากเนี่ย มันคือแบบ มันซีดอะ อ้าย ว้าย นี่ อืม พริก นี่ นี่ น้องพริก น้องพริก เกลี่ยให้เขาหน่อย จะได้แบบเข้า เข้าที่เข้าทางนิดนึง เดี๋ยวชิมก่อนนะคะ ใช้มือเลย ทนไม่ไหว อืม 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 อร่อยอ่ะ อืม กลิ่นมันแบบมันหอมพริกอะ หอมหอมหอมปลาย่างค่ะ อืม ดูดิ อืม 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 อร่อยอ่ะ อืม อืม คำ อืม เพื่อนๆจ๋า อร่อยมากไปทำกินนะ อืม เนี่ยทำกินเองได้เลยไม่ต้องซื้อเขา อืม อืม ประหยัดงบด้วย อืม อืม ไม่รู้กินอะไรหรือว่าแบบว่างๆเนี่ย กิน กินไปดูทีวีไปอร่อยมาก อืม อืม ขอตัวไปทานก่อนนะคะ อืม บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ